ท่าให้นมพื้นฐานเลยท่าแรกนะคะ คุณแม่ที่ให้นมลูกทุกคนที่เป็นคุณแม่มือใหม่ ควรที่จะทำท่านี้เป็น ลูกนอนขวางตักแล้วมือแม่ประคองที่ไททอยลูก ลูกนอนขวางตัก มือแม่ประคองไททอยลูก ท่านี้เรานะคะเนาะจะใช้กับเบบีทุกคนเลย เพราะว่าเด็กเป็นยังไงคะคลอดลูกมา ลูกไม่ใช่แบบแม่สวัสดียกคอขึ้นมาไม่ ลูกไม่สามารถที่จะชันคอได้ แล้วเคลื่อนไหวคอดอกแดกดอกแดกไปหมดเลย แต่ทั่วไปแล้วอะค่ะ คุณแม่ที่ให้นมลูกส่วนใหญ่จะชินกับท่านี้ คุณแม่จะชอบแบบอย่างนี้ใช่ไหมเอาลูกเข้าเต้า แต่ท่านี้ค่ะข้อด้อยคือเราไม่สามารถที่จะ fix นะคะเนาะคอลูกได้ และทำให้ลูกค่ะงับเต้าได้ไม่ลึก คุณแม่ที่เซียนแล้วหรือว่าท่านี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นคุณแม่มือใหม่จ๋าเลย แนะนำเป็นท่าที่เอาลูกนอนขวางตักมือแม่นะคะเนาะประคองที่ท้ายทอยลูก แล้วก็เอาลูกดูดนมแม่ ทีนี้เวลาที่เราจะเตรียมนะคะท่านี้1อันดับแรกหมอนเนาะคุณแม่จะต้องมีหมอนให้นมที่วางลงไปปุ๊บแล้วเอาลูกนะคะ มาวางบนหมอน แล้วตัวลูกนะคะ อยู่พอดี แล้วคุณแม่เอง หน้าลูกหรือว่าปากลูกนะคะ อยู่พอดีกับหัวนมของคุณแม่ ถ้าแบบนี้แสดงว่าผ่าน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แบบมันดูเตี้ยเกินไป คุณแม่จะต้องหาอะไรก็ได้มารองเพื่อให้ทุกอย่างอะค่ะ มันสบายที่สุดในการที่เราให้นมโอเคไหมคะ ทีนี้จะเอาลูกนะคะ กินนม ข้างซ้าย คุณแม่จะให้ลูกค่ะกินนมข้างซ้าย มือของคุณแม่นะคะ ที่จะจับเต้านมแล้วแต่เลยนะ คุณแม่จะจับเป็นรูปตัว C แบบนี้ก็ได้ จะจับเป็นรูปตัว U แบบนี้ก็ได้ จะจับเป็นรูปตัว V แบบนี้ก็ได้ เอาที่ you สบายใจ ให้ feel เหมือนเวลาที่คุณนะคะจะกินเบอร์เกอร์ ยกตัวอย่างเช่นคุณจะกินเบอร์เกอร์ คุณจะจับเบอร์เกอร์เข้าปากท่าไหนคะ แล้วแต่คุณเลย เอาที่คุณโอเค ไม่ fix แล้วแต่ว่าเอายังไงก็ได้ แล้วก็เวลาที่คุณแม่จับค่ะ ให้ห่างออกจากลานนมนิดหนึ่งนะคะ เพื่อให้ลูกหางับเต้าได้สะดวก โอเคไหมคะ ยกตัวอย่างเช่นเราค่ะจะเอาลูกเข้าเต้านะคะเนาะที่ข้างซ้าย คุณแม่ก็คืออ่ะเอามือนะคะ ประคองเต้า มือด้านขวาของคุณแม่ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับนะคะเนาะที่หลังหูน้องหรือว่าประคองที่ไททอย แล้วก็อุ้มลูกเข้าเต้า อุ้มลูกเข้าเต้าให้ลูกนะคะ ตะแคงเข้าเต้า พุงลูกชิดพุงแม่นะคะ หน้าลูกชิดนมแม่ และให้คุณแม่นะคะ เอาหัวนมของตัวเองเขี่ยกลางริมฝีปากล่างลูก เขี่ยกลางริมฝีปากล่างลูกเพื่อให้มี rooting reflex เด็กจะอ้าปากแล้วก็แลบลิ้น จังหวะที่เด็กอ้าปากแล้วก็แลบลิ้น ให้คุณแม่รีบนะคะเนาะอาจจะแบบจับศีรษะลูก เงยขึ้นนิดนึงแต่ยังหงายตึ้มนะคะเนาะจับแบบเหมือนแบบเงยศีรษะลูกขึ้นนิดนึงเพื่อให้คางลูกชิดเต้า แล้วก็ให้ปากลูกนะคะ งับนะคะเนาะให้ลึกถึงหัวนมแล้วก็ลานนม ก็จะเป็น feel แบบนี้ จะเป็น feel แบบนี้จึ๊บนะจะเป็น feel แบบนี้เห็นไหมคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าจะทำท่านี้ตลอดเลยไหมแม่มันก็จะเมื่อยเนาะเพราะว่าแบบว่ากางปีกอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าลูกดูดเต้าได้ดี ดูดไปประมาณสัก 2-3 นาที คุณแม่รู้สึกว่าลูกงับเต้าได้ดีแล้ว ให้คุณแม่ค่ะเคลื่อนมือข้างนี้ที่ตัวเองอะค่ะจับเต้ามาประคองศีรษะลูกไว้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเคลื่อนมาแบบนี้ก็ได้ แต่มือข้างนี้ของคุณแม่ เราลองแบบนี้เนาะมือข้างนี้ของคุณแม่ค่ะยังคงจับนะคะเนาะประคองที่ศีรษะแล้วก็ท้ายทอยลูกไว้ เพื่ออะไรคะเพื่อให้คางลูกนะคะ ชิดเต้าอยู่ตลอดเวลา และจมูกลูกเชิดขึ้น เพื่อให้ลูกนะคะ ดูดนมแม่นะคะ ได้ถูกวิธีอมลึกถึงหัวนมแล้วก็ลานนมนั่นเองโอเคไหมคะอันนี้คือท่าให้นมลูกท่าที่1จะเลือกมองหานะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีส่วนช่วยบำรุงแล้วก็กระตุ้นน้ำนมแม่นะคะ มาทานก็ได้ ถ้าเรามองหาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีการที่ใช้สารสกัดที่อัดแน่นจัดเต็มที่มีส่วนประกอบยกตัวอย่างเช่น หัวปี ฟีโนกรีกขิงดำขิงทอง อินทผลัมใบเตยคู่ขิงนะคะที่ถ้าเราไป search ดูเนาะก็จะมีการศึกษาบอกว่าโอ้นะคะมีส่วนช่วยบำรุงแล้วก็เพิ่มน้ำนมแม่ได้นะคะ อย่างน้อง Muutriglow ก็ได้ ถ้าช่วงที่คุณแม่หาคลอดลูกมา Muutriglow กินได้กับคุณแม่หลังคลอดนะคะ คุณแม่คลอดลูกมากินข้าวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเสริมนะคะ ด้วยน้อง Muutriglow ได้ กิน1ซองผสมกับน้ำอุ่นนะคะ หรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ ความที่สารสกัดจัดเต็มบำรุงน้ำนมเนาะแล้วก็ความอุ่นจะทำให้คุณแม่ค่ะ relax เนาะนมแม่ก็จะไหลดีเพิ่มขึ้นได้นอกจากนี้ก็จะยังมี soy lecithin ต่างๆเนาะที่มีส่วนช่วยลดโอกาสการเกิดท่อมนมอุดตัน soy lecithin ก็จะมีโคลีนบำรุงสมองให้กับแม่แล้วก็ลูกด้วยนะคะ
ผลลัพธ์ของการใช้งานขึ้นกับแต่ละบุคคลนะคะหากกดที่ตะกร้าแม่ไม่ได้กดที่ showcase หน้าช่องของแม่ นะคะ
นอกจากนี้ก็จะมีวิตามินรวมต่างๆ ด้วยที่จะบำรุงร่างกายของคุณแม่ให้นม ก็มองหาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับคุณแม่ให้นมด้วยได้เลยไว้
ผลลัพธ์ขึ้นกับแต่ละบุคคลนะคะหากกดที่ตะกร้าแม่ไม่ได้กดที่ showcase หน้าช่องของแม่นะคะ